ช่างสิบหมู่ การฟื้นฟูงานช่างไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ได้ทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของชาวไร่ชาวนา ที่ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ และปัญหาความยากจน จึงมีพระราชดำริ ที่จะหาวิธีช่วยแก้ไขปัญหาให้ทุเลาบรรเทาลง ด้วยสิ่งที่ชาวบ้านไม่ต้องลงทุนมาก เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดสืบกันมา โดยเฉพาะงานศิลปะหัตถกรรม โครงการแรกที่ทรงริเริ่ม คือโครงการทอผ้าไหม เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ในชนบทล้วนมีความสามารถทอผ้าใช้กันเองในครัวเรือน และได้เคยทอดพระเนตร เห็นชาวบ้านนุ่งสิ้นไหมมัดหมี่ ลวดลายสีสันสวยงาม มาเฝ้ารับเสด็จ จึงมีพระราชดำรัสให้ชาวบ้านทอมาถวาย และส่งรับซื้อไว้ตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ เป็นการเผยแพร่งานโครงการอีกทางหนึ่ง ต่อมามูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ขยายความช่วยเหลือชาวนาชาวไร่ไปพร้อมกับการอนุรักษ์สืบทอดศิลปะหัตถกรรมไทย ทั้งงานช่างพื้นบ้านและงานช่างหลวงที่กำลังจะเสื่อมสูญให้คงอยู่สืบไปอีกหลายสาขา มีการตั้งโรงฝึกอบรมศิลปาชีพขึ้นภายในบริเวณสวนจิตรลดา จำแนกเป็นแผนกต่างๆ เช่น คร่ำเงินคร่ำทอง จักสานย่านลิเภา ทอผ้าไหม ตกแต่งด้วยปีกแมลงทับ เป็นต้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงชื่นชมความสามารถของช่างชาวบ้านมาก ดังมีพระราชดำรัสว่า
สมาชิกศิลปชีพได้ทำสำเร็จโดยสิ้นเชิงแล้ว ผลงานของเขาที่ตั้งใจรักษาศิลปะของประเทศ ให้คงอยู่นั้น บัดนี้เป็นผลสำเร็จแล้ว ด้วยฝีมือของคนไทยแท้ๆ